เดี๋ยวตอนเย็นมารับนะ
โอเค
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยเนยมึงได้อะไรกับไอ้หมอนยังอ่ะ
หืมยัง
หืม ใช่เหรอวะ
เออยัง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ระวังนะมึงอ่ะไม่แน่นะอะไรแบบเนี้ย
เออน่า
เนยเนยโทรศัพท์สั่น
ใครโทรมาหรืออ้าวมอส ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ เย็นนี้ว่างไหม ไปติวหนังสือให้เราหน่อยดิ
ว่างดิโอเคเดี๋ยวเราไปติวให้ จ้ะจ้ะ อันนั้นวิชาอะไรอ่ะ
ศิลปะภาพไทยอันนี้ศิลปะมึงมนุษย์กับศิลปะ
ศิลปะเหรอ
อุ๊ย อีเตยแฟนมึงโทรมา
อุ๊ย ฮัลโหล อ๋ออยู่นี่แหละรออยู่รีบๆมานะ
ทุกคนมีความรัก
อุ๊ยมึงมันก็ธรรมดาแหละ
คำถามท้ายบทคำถามท้ายบท
อุ๊ยมาแล้วมาแล้ว
ไหนอ่ะ ใครเหรอแฟนมึงเหรอ
เออแฟนกูมากูไปก่อนนะอุ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บหนังสือติวก่อน
เดินทางปลอดภัยนะ
จ้าไปก่อนนะอุ๊ย เดี๋ยวมีอะไรมาบอกนะ
จ้า
ไปก่อน
ใจง่ายนะ
ไม่ใจง่ายหรอกจ้า
เดินทางปลอดภัยล่ะ
อย่าใจง่ายนะ
เก็บหน่อยเก็บหน่อย
รถบรรทุกควาย
รถบรรทุกอะไรนะ กอดแอลเด้อ
เตยเตยรักเราไหม
รักสิ
เตยเป็นของเรานะ
เฮ้ยมึงแฟนกูขอมีอะไรด้วยว่ะ
ฮะ ฮะ
เฮ้ยกูต้องทำไงวะ
รักก็ต้องรักให้เป็นนะมึงต้องรู้จักป้องกันด้วย ห้ามใจอ่อนเข้าใจไหม
ก็จริง
ถ้าปฏิเสธไม่ได้ก็ต้องรู้จักป้องกันเข้าใจไหมมึงโอเคนะ
เนยติวเสร็จหรือยังเรามารับแล้ว
โอเค โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเก็บของแป๊บนึง
เอาวางไว้หนังสือกู
กลัวมันตั้งยาวมึงตอบอะไร
รอนานไหม
ไปเดียวตะ กูสามอนมึงพิมพ์ไปตั้งยาวมึงตอบมา
แล้วได้กันแล้ว
ตะ ของพ่อมึง
เฮ้ยมอสเราว่าเราไปติวบ้านแกตอนเย็นเนี่ยเราว่ามันดูไม่ดีนะเว้ย
ไปเถอะเราไม่มีเพื่อนอ่ะไปอยู่เป็นเพื่อนเรา
ไม่หรอกเราว่าถ้างั้นพรุ่งนี้เรามาติวที่โรงเรียนเนาะ
ไม่ไปได้ไหม
ไม่ไป
ไปบ้านอ่ะไปบ้าน
ไม่ไป งั้นไปส่งเราที่บ้านนะ
โอเคโอเคได้ได้ได้
อะไรพวกนี้
ไปไหนไปไหนมันไม่ไปกับเรา อะไรอะมึง
ทำไมหรอ
โอ้ยอะไรของมึง
หนึ่ง แม่ใบเตยให้มาขอเบอร์อ่ะ นะนะนะ
ขอเบอร์หน่อยดีนะไปเตยหน่อย
ไม่เอาก็จะเอาโ
นะ
โอ้ยมึงไป
อ
โอ้ยมึงไปเลย
เลย
นะนะ
โอ้ยอีนี่ถ่ายด้วย ขอบคุณนะไป
อุ้ยไปแล้วเหรอ
ไปนะมึง
จะเอาไหมคะ อุ้ยเอา อุ้ยมึง20 บาท อุ้ยอ่ะให้ไปเลยแหมมึงนี่
ไอ้แม่มึงอะไรอยู่ตรงเนี้ยแหละ
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปละเซ็งมึงละ
โอเค thank you อุ๊ยได้เบอร์แล้วโทรหาเมฆดีกว่า ฮัลโหลเมฆอยู่ไหน
ว่าไง เราอยู่ห้อง6/2
อ๋อ เดี๋ยวเราไป
เฮ้ยแม่งทำไร
เล่นเกมอยู่มีอะไร
ขอดูด้วยคนสิ
อะไรอ่ะ
ไม่รักเราไหม
รักสิ
ไปไหนดี
ที่เดิมจ้า
ไปรีสอร์ทค่ะ
โอ้ยนะเออมึงวันนั้นกูเห็นไอ้ใบเตยเดินไปกับใครไม่รู้ว่ามึง
เออมึงกูก็เห็นอีห่านี่มันแรดมาก
ใช่
มันแรด
ไม่เหมือนกูเลย
มีมึงมีกูบอกว่าเห็นวันนั้นอะมึงเห็นไหม
กูรักเดียว
ใช่ใช่
แน่
กูรักเดียวนะมึง
แหม
อุ้ยดอกเอ้ย
จังเล ย แม่มึงดูแฟนมึงดีๆนะแมน
กี่โมงแล้ววะ ถึงเวลาเลิกเรียนแล้วปะ
กลับบ้านนี่ไงเสียงออกกลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านยกโต๊ะกลับบ้านพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันเจอกัน
นี่ด้วยนะ
จะเข้าไหมจะเข้าไหมเข้าหนึ่งสองสามเข้าดีกว่า
อะไรพวกมึง
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน ไม่กลับ กูจะอยู่กับแม่พวกมึงไปก่อนเถอะ
ประจำของมึงน่ะไปดีกู
อีโด bye bye เดินทางปลอดภัย
บ๊ายบาย เนี่ย ชอบอ่ะ
เงยยินดีกินหมูทากัน
อะไรวะ
เป็นไรเนี่ย
เฮ้ยมึงเป็นอะไรอ่ะ
ไป
เป็นไร
เฮ้ยมึงเป็นไรอ่ะ เป็นไรวะ เป็นไรวะ
เอาถามเนี่ยเป็นลูกหลานของเหรอ
ไม่ตายอย่างห่านี่ เฮ้ยมึงเป็นไรวะ
เปลี่ยนแต่ละสู
ไม่รู้ว่ามึงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เออ ดีแล้วมึง
ข้าวตัวอย่าง